ปังปุณณ์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำอะไรกันคะ ทำอะไรลูก
วันนี้วันทำบุญ
ทำ ทำบุญอะไรลูก ทำบุญบ้านใช่ไหม
ทำบุญบ้าน
โอเค ตรงกับวันอะไรพอดีเลย วันพระใช่ไหม วันนี้วันมาฆบูชาใช่ไหม ขนมปังอยู่ไหนลูก
นี่
สวัสดีค่ะก่อนเร็วขนมปังสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ นุ่น ไม่มัด
A few moments later.
วันนี้ อาหารเลี้ยงพระเราทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำต้มจืดกันนะคะทุกคน นี่ยาย่าลงมือทำเองเลยค่ะ เดี๋ยวดูน้ำซุปกันทุกคน อืมหอมมาก เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำถวายพระกันอีกทีนะคะ น่าทานมาก แม่นิมนต์พระเข้าบ้าน มาปูนไปหาจ๋าก็ลูกไปเอาพัดลมไปไว้กระจ๋าไปไปนั่งไปนั่งกระจ๋าได้เลย นิมนต์ค่ะ <laughs> หลายปีแล้วใช่ไหม นะเอาหลอดนั่นไงหลอด หลอดสีน้ำตาลนะคะ
มาแล้วลูกไก่ มาแล้ว มายังมาแล้ว ทำมาแล้วมาแล้ว แต่
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเลนะ
พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาโตทะเย อโยมาตามมานะวิปติ ปฏิภาหายะ สัพพสัมปติ สิทธิยา สัพพทุกขา วินาสายะ ปริตัง โปรธมังคลัง วิปติ ปฏิภาหายะ สัพพสัมปติ สิทธิยา สัพ
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมพุทเท
อาทเวสัญจะทวาสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆ จะอาทะเรนะนามามิหังนมกาลปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสภานิอหิวิจิกาตตปฏิอุณนานาปีสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
ติโลเก
สีรกุณโณสัจจังโสเจยโนตยาเตนะสัจเจนะคาหามิสัจกิริยมโนตรังอาวาจิตวาธรรมพลังสริกวาบุปเกชิเนสัจพลมวัสสายสัจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวตปฏิกรรมตาสัจเจกเตโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานะพุทธติตสาวาทาวราวาอนวเสสาติกาวาเยมหันตาวามาจิมาราสกาอนุกตุราติสาวาเยตาติสาเยตตุเรวสันติอวิตุเรภูตาวาสัมภเวสีวา
นี่นะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้ง นี่ของพระพุทธนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราคุณย่าจะเอาไว้ทำเสริม เครื่องของเราก็มีทั้งหมูแดงลูกชิ้นปลานะคะ หมูลวกแล้วก็หมูสับนี่ สับนี่ เส้นเยอะมาก
เดี๋ยวพระท่านรอ
เธอทำให้รอ
ต้มยำมาก
รอเมื่อไหร อีกเมื่อไหรแล้วนะ ต้มยำน้ำบะหมี่
แม่กำลังตักน้ำอยู่ ระวังหก อันนี้ของชุดพระพุทธนะคะ อันนี้พี่แจมเอามาทำบุญด้วย แล้วก็มีผลไม้แตงโมเนาะ
อ่ะพระพุทธ
อันนี้ยายออสท
ช้อน
ยังไม่ได้เอาน้ำแข็งใส่
ำ
แอนพระพุทธล่ะ
ลุง
นี่
ระวังโง่
นี่นี่ช้อนตะเกียบ
ลุงถือ ใส่ได้ไหม ไม่ใส่มา
น้ำซุปอะไรแอน
น้ำนอนตายเดี๋ยวแอนเอาไว้นี่ก่อน
น้ำแข็ง
เอาน้ำแข็ง
ไก่ถือดี
ติดต่องานใต้คลิป
งานอะไร แกะเลย
เอา
น้ำตาลเชื่อมนะคะ ไปเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า
โมพร้อมกันสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ
ห้า
นี่หกนี่
เอามาเก้า
ไปเถอะเดี๋ยวไอ้นี่ไงต้มจืด
ขอถ้วยก่อนมั้ง ไปกลางบ้าน
ทำไม
ไปเสริมตรงนู้นน่ะ ไปเสริมยังไม่มีก๋วยเตี๋ยว
อยู่หน้าบ้าน
ของอยู่ข้างหลังครับสองคนสองคนครับ ไม่เอาไม่หยุดด้วย
ยังไม่ได้อยู่อยู่บ้านกับคุณหรอ ไม่ได้อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน อยู่บ้านกับแม่
โตสิบปีก็โตแล้ว
แม่ก็ยังไม่ค่อยลูกสองคนกับแม่ฉัน อันลูก อันลูก อันแม่ อันวงกลมเลยเนี่ย อันลูกไปเนี่ย
เด็กๆเด็กๆเด็กๆยืนยืนเรียงกันเลยลูกเด็กกะโหลกก่อน พี่ฮานพี่ฮานไปต่อแถวป่ะไปยืนเรียง ไปเข้าแถวหน้ากระดานเร็ว เฮ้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 เด็กๆ กินเสร็จยัง มีติมนะ แต่ไม่มีผีเสื้อนะ เอาฟุตตี้มาแทนได้ไหมคะ ได้ค่ะช็อกโกแลตมีค่ะ มีมีแพนด้ามาแทนได้ไหมผีเสื้อพี่เขาบอกว่าหมด ค่ะ มีฟุตตี้
โอนไปดูน้องด้วยสิ
หืม
ไอติมผีเสื้อเป็นคนเราเยอะเกินไปหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า กินแบบไม่ต้องจิ้มเอาไหม ถ้าของหมดแล้วก็ไม่เป็นไร
เอ้ยปูนปูนถอยมา
วันนี้มันยันโตหน่อยยันโตหน่อย
ยาวจังเลย
มันยันโตเลยครับ
อ่ะเด็กๆลบ เด็กๆเดี๋ยวโดนพระลูกเดี๋ยวโดนพระ เดี๋ยวโดนพระถอย เดี๋ยวโดน
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วเด็กๆมายืนให้หมดเลยเข้าแถวเข้าแถวเลยมามาเข้าแถวเร็วมาเข้าแถว ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ะเราหันนั่งลงนั่งลงเข้าไปเข้าไปเข้าไปนี่นี่นี่อ่ะมามามาโทนมือด้วย เอามาเร็วนี่ตัวดีนี่ตัวดีมานี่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  แล้วลูกไปหัน
โห หัวจะเปียกเลยอ่ะ มีเปียกเลยอ่ะ แถมมือเลยอ่ะ
แม่ครัวถึงแม่ครัวแม่ครัวมาใกล้เลยแม่ครัว แม่แม่ครัวมาใกล้เลยดิเออ
เปียกมันเปียกหมดเลยหัวเรา หัวเปียกเลยเหรอหมดเลย หัวเปียก
พ่อพ่อหัวหน่อยเรียนไม่เก่ง พ่อหัวหน่อยเรียนไม่เก่งครูตีทุกวันเลย สั่งที่แล้ว หนักหนัก บอกสามว่าจับสี่ นี่น้ำมนต์วัดที่นี่เลยเนี่ยวัดตูมเนี่ยน้ำมนต์จากเกียนเนี่ย
เทเลยไหมคนนั้น ใกล้สงกรานต์แล้วเตอร์ ปอมปอม คนนี้น่าจะ
ทำไม
เจอบ้านไม่ค่อยเจอเติมรถ
ครับ
บ้านเติมรถ บ้านบ้านบ้านเติม
นี่เอาตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ไม่ไม่ไม่ได้แล้วครับ นั่นต้องนี้ก็ได้ครับ
โยมทำถูกเนี่ย
ครับ
วันพระทีนะผลไม้
ครับ
เออทำ เนี่ยเนี่ยเขาก็ทำที่ที่วัดวันพระทีถวาย
ผลไม้ใช่ไหมครับ ครับ
เป็นสมุน เป็นกล้วย ระยะ
ได้อันนี้เป็นห้องนอน
ลกเลยไม่ได้เก็บเลย
ไม่ได้เลย เป็นพระทีอ่ะ ผลไม้
ครับ
จะจะจะรุ่งเรืองโยมลองถามดูเนี่ย มันไม่ใหญ่วันนี้พระถักมามัน ครับ พระทีที่สั่ง ที่ห้าพัน
เช้า
จับได้
หยิบจานก่อนหยิบจานข้างหน้าก่อน
อาจารย์ข้างหน้าก่อนเหรอ
อ่ะโอเคนะพร้อมกันพร้อมกัน
วุ่นวายเลยเว้ยข้างหลัง
พร้อมแล้วก็หยิบของได้เลยหยิบของมาเก็บได้เลย ตั้งใจกรวดน้ำนะครับรับพรจากพระคุณเจ้าครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพเพติโย วิโหตุสัพพทาโรคโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตเตจะสาจยติติธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโอเทชยสวาตตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตโหตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเว นะสทาโสติภาวันตุเต
กราบพระพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ให้น้องก่อน
อ่าใครก่อน
อ่าป้ามาถ่ายตรงนี้ดิ
อ่าอ่าอ่ามา
เอาคุณปังเอาสตรอเบอรี่หรือเอาโคลา โคลาไหม เอาสตรอเบอรี่
อะไรคะ
ทำไงคะ
ลูกบอลเหรอคะ
ทำไงคะ เอาคุณสตรอเบอรี่หรือโคลา
ไอ้นี่มาต่อได้แล้วมาต่อใหม่นี่ไอ้นี่ได้แล้วมาต่อใหม่ขี้โกงอ่ะ
ไม่ได้เด็ก
แลกกันแลกกัน
ค่ะ
กินไหม เค เอฟ ซี อ่ะลูก ไปเอาลูกอมมาลูกไปเอาลูกอมไหมไป เอาลูกอมมา โหลงลง เอากินไม่เป็น <laughs> อุ้ยเป็นปลายด้วยนะปูปูมีเป็นปลายมาด้วยนะ
ญี่ปุ่นนะ นะ
โอ้
มันมีผงอันนี้ด้วยนี่นะ
<laughs> เลือก
ของเรามีรสอะไร
เปรี้ยวปะ เปรี้ยวปะ
ฉันได้รสสตรอเบอรี่
เป็นไง
เป็นไง เป็นไง
ไหม เดี๋ยวได้อาบน้ำกันหมด
เป็นไง
อร่อย
อร่อย เป็นไง
โคลาชัด
เป็นไงเห็นวะ
อ่ะจิ้ม
เป็นไง
เอาไก่ดีกว่าเราเรากินอันนี้
โอ้ย
อะไรเราถามอ่ะ
อร่อยไหม เพลงเอาไอ้นี่ไหมก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไหม
เฮ้ยคือคือ
คุณอย่าเดินสะดุดนะลูก ให้อนาถ่ายรูปให้หนูก่อน ให้อนาถ่ายรูปให้หนู
มาปุ้นหันหน้ามา
สวย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคป่ะ โอเคอย่าเป่า นี่ครับ
ๆมาไปแล้ว
ให้มาถือก่อน
อ่าแล้วอะไรอีก
ตังค์เยอะ
อยู่กับปุณกับปังไปนานๆเลย
เอาเป่าเป่าปังเป่าปัง
เป่า birthday ป๊ายัง
เพ
เพเบิร์ด
เพ
เอามา Happy birthday
ข้าวร้านตัง
ๆไปเป่าเป่า
เป่ากับเขาเลย
อันไหนจุ๊บป้าบ้างจุ๊บป้าบ้างป้า
ไป
แต่มันเกิดป๊าป๊า
จ้า
นะคะ
อ๋อโทรถามร้านตังเปิดเปล่า
อ้าวไปแล้ว
เปิดเปล่า
ถ้าไปวางแล้วไปตัด
ขอบคุณ